สวัสดีครับพบกับข้างทาง 788 นะครับผม วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับผมอันนี้ผมน้องก็ไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรนะครับผม อันนี้หรือเขาส่งผิดก็ไม่รู้เนาะ น้องก็ไม่แน่ใจน้องกำลังสับสน <laughs> น้องก็เลยทำคลิปรีบๆนะครับผมเนาะ เป็นเพราะว่าน้องติดงานเนาะกับจะไป ฉีดวัคซีนเนาะ ทำแบบรีบๆเนาะอันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะ ที่รับชมกดไลค์กด Subscribe เนาะ สำหรับสมาชิกใหม่เนาะ ก็ ฝากกด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะครับผมเนาะสำหรับ ใครที่ เข้ามาดูใหม่นะครับผม เนาะ อันนี้น้องจะรีบๆหน่อยนึงนะครับผมเนาะพอดีน้อง มีภารกิจ <laughs> หลายอย่างอันนี้ใครติดต่อผมก็ติดต่อมาได้นะครับผมเห็นไหมเนาะ ติดต่อได้เลขบัญชีผมเลขเดียวนะครับผมเนาะ ถ้าใครอยาก จะติดต่อผม ก็เลขเดียวนะครับผมเนาะ อันนี้ขออนุญาตเข้ากล้องนะครับผม เนาะ นี่ก็ ขออนุญาตเอาเข้ากล้องหน่อยนึง อ๋อท้าวเวสสุวรรณครับผม ของน้องเองของน้องเอง ถูกต้องถูกต้องครับผม ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ของ ลูกบุญธรรมเนาะ เขาเรียกว่าอะไรก้อนบุญของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะลูกบุญธรรมอยู่ฝั่ง ลพบุรีนะครับผมนี่มีคาถามีใบกำกับ มาด้วยนะครับผมเนาะ ท้าวเวสสุวรรณโน ครับผม ก็ปลุกเสกน่าจะปลุกเสกปีที่แล้วครับผมเนาะ ปีที่แล้วปีที่แล้วโอ้สวยๆครับผม ก็ราคาหลักร้อยครับผมเนาะ ราคาหลักร้อยถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับผมโอ้ซีนยังไม่แกะเลย อันนี้น้องทำคลิปน้องก็ขออนุญาตเนาะขออนุญาตแกะเนาะ <laughs> น้องขออนุญาตแกะ พอดีทำคลิปรีบด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกล่องมัน จ่าหน้าซองมันคนละอย่างกันแล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่ง <laughs> น้องเลยงง เนาะโอ้อันนี้ เอ้า สั่งส่งผิดหรือเปล่าแสดงว่าส่งผิดครับผมเนาะ ส่งผิดส่งผิด ตายเลย แสดงว่าส่งผิดนะครับผม อันนี้เป็น อันนี้น้องเขาส่งผิดนะครับผมเนาะพอดีน้องผมสั่งไปไอ อันนี้ไปทองแดงไปนะครับผมอันนี้จะเป็น เนื้อ เนื้ออะไรเนื้อทอง ฝาบาทเนื้อไอ้ทองเหลืองนะครับผม เนาะก็สวยครับผมสวยสวยพอดีหากล้องไม่เจอเนาะครับผมรีบหน่อยนึงเอามาให้ชมก่อน อันนี้เขาส่งผิดเนาะถ้าใครอยากได้ก็ทักมาเนาะก็ราคาก็ถือว่าสูงอยู่ครับผมเนาะก็ถือว่าสูงอยู่ แต่ก็ยังไม่ถึงพันยังไม่เกินพัน ก็น่าจะ700-800ก็น่าจะได้อยู่ครับผมเนาะสวยๆครับผมเนาะ พอดีกล้องผมหาไม่เจอรีบๆเนาะครับทำคลิปรีบเนาะ ในสุดท้ายนี้น้องก็กลับขอบพระคุณครับ